วันนี้พาไปเดินทุกตัวเลย มีสองตัว ฮะ Daddy Daddy stop Daddy stop โอเค มามีอุ้มดีกว่ามารถมา ทุ่มยี่สิบค่ะ ไป ไปเดินออกกำลังกายกันดอกไม้สวยมากเลย Let's go Let's go Let's go home Okay go ใกล้จะรอบหมู่บ้านละ ใจดีเก่งมาก อันนี้คือหลังบ้านเราค่ะ Hi Vicky Bye ก็ยังไม้ดึงหญ้าออกจากสวน ดอกไม้เขาสวยโอเค ถึงบ้านแล้วค่ะ โอเค วันนี้ก็เหนื่อยดิ ใจดีโอเค